วันนี้ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ พลเอก ดาว์พงษ์ รัตนสุวรรณ องคมนตรี ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมเพื่อติดตามผลการดำเนินงาน ภายใต้ยุทธศาสตร์ ด้านการผลิตและการพัฒนาครูของคณะครุศาสตร์ และด้านการยกระดับคุณภาพการศึกษาของคณะต่างๆ ในมหาวิทยาลัย ที่ได้มุ่งสร้างคุณลักษณะครูในศตวรรษที่ 21 ให้สอดคล้องกับความต้องการของท้องถิ่นและชุมชน ส่งเสริมการใช้เทคโนโลยี มีการพัฒนาทักษะของครู การพัฒนาทักษะของนักศึกษา ครูผู้ฝึกสอน ทั้งในรูปแบบของ Upskill Reskill และ New Skill สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ในการพัฒนาครู คือเป็นองค์กรในการผลิตครู พัฒนาครู และบุคลากรทางการศึกษา ที่มีคุณธรรม คุณภาพ สร้างสรรค์ความรู้สู่ท้องถิ่นและสังคม ที่ผ่านมามหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ มีการยกระดับคุณภาพการศึกษา ที่มุ่งเน้นการพัฒนาคุณภาพบัณฑิต ให้สอดคล้องกับความต้องการของท้องถิ่น และส่งเสริมสมรรถนะให้กับนักศึกษา ตามบริบทที่เปลี่ยนแปลง เช่น การพัฒนาทักษะทางภาษา การพัฒนาทักษะการเป็นผู้ประกอบการ และการพัฒนาทักษะดิจิทัล รวมถึงการบูรณาการการเรียนการสอนแต่ละรายวิชา ผนวกกับกิจกรรมการพัฒนาท้องถิ่น ตลอดจนการ Upskill Reskill ให้กับคนทุกช่วงวัย ผ่านการดำเนินงานในหลักสูตร Non Degree และหลักสูตรระยะสั้น รวมถึงการให้บริการวิชาการด้านการวิจัย นวัตกรรม และศิลปวัฒนธรรม โอกาสนี้องคมนตรีได้รับฟังการดำเนินงานโครงการพัฒนา Soft Skill ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคม ซึ่งมหาวิทยาลัยให้ความสำคัญกับการใช้การพัฒนา Soft Skill เพื่อสร้างผลลัพธ์ที่ตัวนักศึกษาให้เป็นนักคิด นักสื่อสาร นักประสาน และนักสร้างนวัตกรรม ที่สามารถนำทักษะต่างๆ ไปปรับใช้ในการพัฒนาชุมชนท้องถิ่น หรือนำไปสู่อาชีพใหม่ และสามารถพึ่งพาตนเองได้ พร้อมเปิดโอกาสให้กับกลุ่มผู้นำนักศึกษา ร่วมอภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในประเด็นต่างๆ และเยี่ยมชมห้องปฏิบัติการสอนของคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ด้วย